พี่น้องเอ้ย ผักดีๆงามๆก็เอาถิ่มบ่น่าเชื่อแนมพวกมีแต่อันขาวๆงามๆมัน ผัดว่าเอาถิ่ม นะ เนี่ย อืม ถิ่มเซยไหม เบิ่งผลไม้ก็ได้ถึกถึกโลละ กล่องละสาวถุงละยี่สิบบาท ถุงละยี่สิบบาทนะทุกคนเอ้ยได้ตั้งหก หกลูกอะมะม่วงอะไรยี่สิบบาทตั้งหกลูกอันนี้อันที่มันเหลืองๆนี่เจ็ดลูกแปดลูกเลยนะ แล้วก็หันมาทางนั้นผักอะคือกองทิ้งขยะอะ แบบดีๆอยู่เลยอะโอ้โห สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะช่องแพรวาเด้อจ้าเด้อวันนี้นะคะทุกคนแพรวาก็เลิกงานแล้วนะคะเลิกงานยามดีนะคะแล้วก็จะไปตลาดหน้าหมู่บ้านนะคะทุกคนเพื่อที่จะไปหาของกินเนาะ อ่าทำกับข้าวให้เจ้านายเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เอาอะไรกลับมาเลยสักอย่างนะคะแต่ว่าต้อง ไปพึ่งพาตลาดหน้า หมู่บ้านค่ะไปเดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะคะพอดีว่าน้องออนอ่ะบอกว่าน้องออนอ่ะ ไปตลาดและทีนี้ซื้อปลามาพี่น้อง ซื้อปลามาแล้วสิแกงปลาเนาะสิแกงปลาแล้วบ่มีข้าวเหนียวจำบัดนี้อ่ะ เพราะว่าก็เลยต้องปั่นจักรยานนะทุกคนออกไปซื้อข้าวเหนียวเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วจ้าไปเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะบ่ฮู้ว่าตลาดจะวายเบิดหรือยังกับบ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วนะพี่น้องอ่ะ ไปกันเลย <laughs> มีคนหัว มีมีคนหัวเราะแพรวาด้วยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี ของแพรวาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าในหมู่บ้านเนี้ยก็มี ก็มี เอฟ ซี แพรวาอยู่นะคะ <laughs> ก็ ถ้ามีก็อ่ากราบทักทายสบายดีเด้อค่ะสวัสดีนะคะ คุณพี่ๆเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ ไป ไปตลาดทุกคนนะเราไปย่างตลาดกันดีกว่าว่าสิมีหยังแหน่กินเนาะ มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเอ๋ยจะบอกก่อนเลยนะว่าอ่าเออเออเออโอ้ยเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าเครื่องแห้งกะโอ้โห เห็นว่าเครื่องแรงก็แซงทางเลยนะคะคุณพี่อ่ะแพรว่าแซวพี่วินมอไซค์นั่นเองนะคะทุกคนเนาะพอดีว่าขับแซงหน้าแพรว่าไปแล้วก็ตูดเลยนะคะ ไปเราก็ปั่นจักรยานเนาะ อ่า <coughs> บรรยากาศเนาะทุกคนแพรว่าบอกเลยว่าบรรยากาศนี่เย็นมากๆเลยบรรยากาศดีมาก ช่วงเนี้ย ลมหนาวเลยนะคะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าทาง เอฟ ซี อ่ะ อ่าอากาศหนาวเย็นกันหรือบ่เนาะแต่ว่าบอกเลยว่าทางแพรว่าอากาศหนาวเย็นมากนะคะทุกคนก็ฝาก เอฟ ซี เนาะพี่ๆอ่ะ อ่ะคุณลุงคุณน้าอ่ะคุณป้าน้าอาเนาะพี่ๆน้องๆนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของน้องแพรวาก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเนาะเป็นห่วงในฐานะที่ อ่าเป็นคง แพรวาก็เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปไปตลาดกันเลย ตลาดไหว้เบิดเลย ตลาดไหว้เบิดเลยพี่น้องเลย โอ้โหน่ารักย่ำม่ำจัง แน่เก็บของขึ้นรถเบิดเลย ตลาดไหว้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยสิมีข้าวเหนียวให้อยู่บ่บัดนี้ ค่ะ ขนมสิบบาทสามอันยี่สิบห้า แหมเก็บของเบิดเลย วันนี้วันจันทร์ โอ้โห ข้าวเหนียวขาวหมดแล้วเหรอคะ อ๋อเหลือแต่ข้าวเหนียวดำ เอาข้าวเหนียวดำสอง ข้าวเหนียวดำขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวดำสอง ข้าวเหนียวขาวไม่มีแล้ว ข้าวเหนียวขาวหมดแล้วอ่ะ โอ้ อ้าวพอกันอีกละ ตลาดยามมื้อแลงบ่หลายคือยามมื้อเช้า คาสิหลายแหละเนาะแต่อันนี้มันดึกละมันทุ่มกว่าละ ทุ่มครึ่งแล้วทุกคนเขาก็วายหมดแล้วตลาด เออดอกแค เขาเก็บหมดแล้วเนี่ย โอ้อยากกินแต่ของหวาน กินแต่ของหวาน ยี่สิบเจ็ดบาทหนึ่งอันค่ะ ยี่สิบเจ็ดบาท เอาสแกนนี่นะคะ กุ้งเต้นห้าสิบบาท โคโยตี้ ตัวใหญ่กระตึบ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  สั่งใหม่เอาแบบไม่เผ็ด แต่ว่าเปรี้ยว ค่ะ เดี๋ยวหนูสแกนจ่ายค่ะ ค่ะ สแกนจ่าย ตลาดวายเบิดแล้ว ส้มโอจ้าส้มโอ ตลาดวายหมดแล้วจ้า วายหมดแล้วจ้า ลอตเตอรี่ อือหือ อือหือมะม่วงแก้วขมิ้นโลละยี่สิบห้าบาท โอ้ โอ้โห กองละยี่สิบบาทนะทุกคน มีตั้งห้าหกลูกมะม่วงอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้มีทั้งสอง สี่ หก เจ็ดลูกอะกองละยี่สิบบาท โอ้โห คิดหอดอีพ่อกับอีแม่เด้ คิดหอดแม่ของแพรว่าเด้ เรามากินมะม่วงสุกเนาะทุกคนเลย อืม เออ ผักดีๆงามๆก็เอาถิ่มเบิ่งไหม พี่น้อง ข้างล่างหันผักดีๆงามๆก็เอาถิ่มแน่ มันน่าเสือ สมาว่าเอาถิ่มข้างล่าง ตลาดไหว้เบิดแล้วมาสาโพด ตลาดวาย สายบัวเน่า มาช้าเกิน ไปเบิ่งข้าวเหนียวก่อน ขายข้าวเหนียวบ่จ้า
เอาจังหอ
เอาจักห่อเนาะบัดนี้
จังหอจ้า
เอาจักห่อจ้าเอาสองห่อจักบาทจ้า
ห้าบาท
ห่อละห้าบาทอันหนึ่ง สิบบาท อ่าสิบบาทเศร้าบาท เศร้าบาท เออ สามสิบบาทจ้ะ สามสิบบาท พ่ออยู่บ่ละ
เออ น่าปวดท้องอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> ปวดท้องอีกแล้ว เศร้าบาทสามสิบบาทใช้แรงเงิน อันนี้ค่ะ
บอบอมันเป็นสองสามมือแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ทำไมมันกินข้าวบ่ค่อยเป็นเวลาไหม
อืม
ฮะ
กินข้าวบ่ค่อยเป็นเวลา นี่ค่ะจมให้ลูกสาวกินข้าวบ่ค่อยเป็นเวลาปวดท้อง แม่นเลยทุกคน แค่ว่าก็จมให้น้องสาวแค่ว่าคือกัน กินข้าวบ่เป็นเวลาก็ปวดท้องก็พอขึ้น เบิดแล้วบัด ตลาดเบิดแล้ววายเบิดละ บ่มีหยังละบัด ได้กุ้งเต้นพี่น้องเอ้ยไปกินกับข้าวเหนียว พ่อแหละข้าวเหนียวก็คนละห่อพ่อแหละบ่กินหลาย กินหลายเปลืองเงิน <laughs> บ่แม่นพี่น้องกินหลายอ้วน อ่า โอ้ปลาหมึกแหม โอ้ปลาหมึกห้าสิบบาท โอ้โหเหลือแต่ปลาหมึก เหลือแต่ปลาหมึกอ่อยต่อยละ
กุ้งหมดแล้วเหรอ
กุ้งหมดแล้ว ปลาอย่างอื่นก็หมดแล้วจ้าเหลือแต่ปลาหมึกเนาะ มื้อนี้พ่อค้าขายดีโพดมื้อนี้
ปลาหมึกจานนึง
บางวันก็หมดบางวันก็เต็มนะ
<laughs> บางวันก็หมดบางวันก็เต็มขายเบิดแต่พี่เนาะ พี่ป้าเราเบิดเลยจากที่บอนแพรว่าเคยซื้อ เบิดแล้วบ้านนี้เบิดแล้ว อยากกินของหวาน สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะแพรวาก็มาแต่ตาตลาดแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ได้อันนี้มานะคะข้าวเหนียวเนาะเพื่อที่จะกินกับอ่าอ่อมปลานะทุกคนแล้วก็มี นี่เลย โคโยตี้นะคะเพื่อที่จะรอน้องๆนะทุกคนและพิเศษที่สุดนะคะ นี่เลย แกงมะรุมค่ะทุกคน คือแกงมะรุมถ้วยใหญ่มาก ใหญ่มากๆนะคะ แกงมะรุมเนี่ยคือไม่ได้ซื้อ เพราะว่า เจ้าของบ้าน ให้แพรวานะคะทุกคน คือเยอะมากทุกคนอ่ะ นี่เลย ดูถ้วยใหญ่ๆอ่ะ ถ้วยใหญ่มาก แต่ใส่จนเต็ม จนเอาจานรองอ่ะ เนี่ยมันใหญ่มากแกงมะรุม อืม อร่อย ให้แล้วให้อีก อันนี้ก็คือน้ำใจของคนไทยเนาะทุกคนที่เพิ่นมอบให้แพรวาเนาะ แพรวาก็เลยเอามา ให้เบิ่งนะทุกคน เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ในขณะที่เลิกงานมาเนาะ เพิ่นก็มาถามว่า เอา แกงมะรุมเป็นไงบ้าง อร่อยบ่ แซ่บบ่ แพรวาก็บอกว่าแซ่บ เพิ่นก็เอามาให้อีกนะทุกคน เพราะว่าเพิ่นแกงอีก รอบที่สอง คือเมื่อวานนี้แกงแล้วนะทุกคน แล้ววันนี้ก็แกงอีกเนาะ อืม แพรวาชอบกิน อืม อร่อยมาก อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม มากินซื่อๆนี่แหละ กินเล่นๆอ่ะ อืม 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 อร่อย สุดยอด โอเคนะคะ คลิปนี้แพรวาก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะ และขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและยังช่วยสนับสนุนด้วยการดูโฆษณาให้น้องแพรวาด้วย น้องแพรวาก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ไปแล้วสบายดีสวัสดีนะคะ